สนุกดีค่ะพี่อ้ำเก่งชอบแกล้งพี่ก็แกล้งกลับมา
เอามาอยู่ใกล้ๆปากด้วยค่ะ
เอาขอโทษค่ะพี่หน่อยขาลืม
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องให้พวกเราดุ
ตลอดเลย
ดาราน้องใหม่
อยู่เรื่อยเลย
อะไรนะ
ต้องให้พวกเราดุอยู่เรื่อยเลย
ใช่เนี่ยมีแม่สองแม่คอยดูอยู่ตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ดาราน้อง
ดื้อหรือเปล่าคะวันนี้
ไม่ดื้อค่ะเรียบร้อยมากทำตัวดีมากเลยครับ
หน่อยมีอะไรจะฟ้องพี่อ้ำด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
ว่าไงคะ
ของบนเวที
อุ๊ยฟ้องตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้
พี่หน่อยทำไมพี่หน่อยถึงเรียกพี่เอว่าน้องซาเลง
ซาเนียรู้เรื่องกว่าซาเล้งเยอะเลย
ก็ ซาเล้งใช่
อุ้ยแต่ละ
คือล่าสุดไปเที่ยวฮ่องกงกันแล้วน้องซาเล้งแบบซนตลอดเลย
โซนซุกโซน
พี่หน่อยก็เลยบอกว่าเนี่ยมีลูกชื่อซาเนียคนสุดท้องก็ชื่อน้องซาเล้งแล้วกันเป็นน้องของน้องซาเนียอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อซึ่งควบคุมยากกว่าซาเนียอีกใช่ไหมคุณแม่
ซนก็
ซนค่ะใช่ดิฉันคิดถึงคุณอั้มพัชราภามากเพราะว่าฉันต้องแบบคนเดียวไง
โซน ยุกี
ครับ
เขาโทรมานะ
ถ้า
โทรมาข้ามมาเลยว่าเหนื่อยมาก
น้องหน่อยยืนกลางไปครับ
ไม่ค่ะเรื่องอะไรฉันจะไปยืนข้างคุณอ้ำหรอคะ
เลย ทำไมไม่ให้เขายืนกลางอ่ะ
คุณยืนกลางถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
นี่ไม่เอายืนกลางพี่หน่อยยืน
เนี่ยเขาร้ายมากนะจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องให้เจ้าของงานยืนกลาง
ยังไงคะ
ขอโทษ
โอ้
หรือไม่ก็ต้องให้ดารารุ่นพี่ยืนไม่ใช่ตัวเอง
เนี่ย อ๋ อขอโทษค่ะเมื่อกี้น้องผิดคิวค่ะน้องผิดคิวน้อง
ตัดเงิน ค่ะก็คงต้องขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัว Pananchita ที่ช่วยน้องหน่อยเนี่ยขายมายาวนานมากซึ่งวันนี้ก็ต้องมาแสดงความยินดีกับน้องหน่อยด้วยว่า2ล้านกล่องซึ่ง3ล้านกล่องเนี่ยอ้ำคิดว่าตัวแทนทุกคนไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ทำได้ง่ายๆค่ะ